TSS 14 เมลค่ะ สวัสดีค่ะ เมลค่ะ เด็กหญิงสิดาพรลินถาวรดี อายุ 14 ปี อยู่ชั้นม.3 โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับข้อดีของหนูนะคะ อย่างแรกหนูคิดว่าหนูเป็นคน friendly มากค่ะ เวลาเจอใครที่ไม่รู้จักหรือว่ายังไม่สนิทนะคะ หนูก็จะชอบ make friend ถามชื่อหรือว่าถามอะไรต่างๆ ชอบพูดคุยค่ะหนูคิดว่าหนูเป็นคนตลกค่ะ อ้าว ไม่เชื่อยางสีเหลือง yellow มะม่วง mango แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เมลด้วยนะคะ